วันนี้เรามาลอยกระทง โอเค
วันนี้เรามาลอยกระทงกันที่ตลาดท้ายบ้าน ปีนี้เป็นปีแรกของที่นี่ในการจัดงานลอยกระทง
ให้บริการอยู่นะครับ การค้าจากพื้นที่
อันนี้คือกระทงเหรอ แต่ละชุมชนแม่
ปีแรกของที่นี่ มีการประกวดนางนพมาศ และการประกวดกระทงประเภทต่างๆ กระทงเจิม ที่ทำจากดอกไม้สด และอีกประเภทหนึ่งคือกระทงความคิดสร้างสรรค์ เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่สำคัญในงานปีนี้ บรรยากาศของงานจะเน้นไปในการสืบสานประเพณี
สวยจัง
อย่างสงบและเรียบง่าย เนื่องปีนี้มีการจัดงานในช่วงจัดถวายไว้อาลัย
เผื่อมีคนมาเยอะด้วยนะเพราะ ก็ดีนะคนไปที่จัด
แม่จับมือลมเดินดีๆนะอย่าตกนะ
เองเลยนะเนี่ย
วันนี้เรามาลอยกระทงกันแถวบ้านเรา โอ้โหสวยมาก ตื่นหูตื่นตาเวอร์ แต่คน ก็สวยอยู่ไหมก็ถ่ายแบบธรรมชาติ อุ้ยนี่ไงสไลเดอร์
มีสองฝั่งเลยนี่หว่า
เหมือนที่เราลอยแต่ก่อนที่ศาลากลาง
เราเลี้ยวซ้ายไหมฝั่งนี้คนโล่งฝั่ง
แม่เลี้ยวซ้ายนะ
แล้วเรามีไฟแช็กไหม
ไม่รู้อ่ะก็ขอยืมเขาไงสไลเดอร์
มันจะลอยเลยเปล่า ไปใกล้นิดนึงก็ได้
กระทงด้วยขอให้เป็นเด็กดีนะ เงินเงิน
อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นน้ำ ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว ไม่จมด้วยของเราไม่จมด้วยมั่นคงอ่ะ น้ำแมลงอ่ะ
สายแรงเลย วนรอบนึงวนรอบนึงก็ได้แม่ ถ่ายรูปเหรอไปดิ
หันหน้าหาแม่จับดอกบัวไว้
หนึ่ง สายลม หันหน้าหานี้หน่อยลูก โอเคค่ะ
いつもより早く目覚めた morning いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたとかたまたま発見したの池今度攻めようとかくだらないけど素晴らしいいつもの音が違って聞こえたり鼻歌メロディー口ずさむララ世間皆様
เดินลงมาไหม ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่กินน้ำเลยกินปะ
เอาแตงโมปั่นค่ะ
แตงโมปั่นกับมะพร้าวปั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
触れてみるやること多すぎ気持ちがいい解き放たれたら気持ちがいいたまには A で昼間からビール気の合うやつらとミートありふれた何かをいつもはする近くにありすぎて忘れてしまうよ何気ないほんのワンシーンが Everyday is a good day good day たまに立ち止まり確認する遠くに行きすぎたら離れてしまうよ何気ないほんのワンシーンが Everyday is a good day good day それはそう足るを知る
วิสวยลมรูปนี้สวย แล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอด้วย เขารอเราหรือเปล่า เขารอเราหรือเปล่า ถ่าย ลมไปพี่เขา จะได้ถ่ายได้ วาย เดินดีๆนะคะ นุ่มปะ เดินดีๆนะ
足るを知る手のひらサイズに収まるちょうど限度を超えれば
ชื่อ แม่
触れる容量教えてくれたクラウンザローふとした感謝に気づいた時、会計がゾロ目野良猫に会えた信号が青いレコード弾けた小さな喜びなんでもいい
มาดิ ได้แล้วครับ มีใส่ไม้ก่อนเลยเหรอ
気づいて磨いていく感性旅の途中まだ俺は未完成さまざまなことから吸収してアウトプット。
เอาห้าไม้ค่ะ นี้เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปทานข้าวข้างนอกก่อน
これ口実、楽しんで生きるための口実。
น้ำคลองน้ำ
自分で選んで彩るこの人生。今日もまたどこかで誰かと見ありふれた何かをいつもはする。近くにありすぎて忘れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが Everyday it's a good day good day。たまに立ち止まり確認する。遠くに行き過ぎたら離れてしまうよ。何気ないほんのワンシーンが Everyday it's a good day good day。